ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 29 นะครับ ก็เหลืออีก 2 เอ๊ะ วันเดียวสิ เหลือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะปิดแท่งเดือนแท่งสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็น แท่งที่สำคัญพอสมควรเลยสำหรับคริปโตนะครับ อ่ะ เรามาข่าวแรกเลยนะครับ Bitcoin แนวต้าน 30,000 นะครับ ถ้ายังผ่านไม่ได้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องรอลุ้นให้เกิด <laughs> Bank Crisis อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็คือแบงค์ล้มนั่นเองเนาะ ถ้าแบงค์ล้มเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสพุ่งไป 35 แต่ถ้าแบงค์ยังไม่ได้ล้มมาเลยตอนนี้ก็อาจจะแบบ รอก่อนละกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ test อีกสักครั้ง 2 ครั้ง ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวก็ลงไปใหม่ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทดสอบใหม่เรื่อยๆเนาะ ดังนั้นก็ตอนนี้มันติดแนวต้านนะครับ ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ อ่ะ มาในส่วนของ FTX นะครับ เขาบอกว่า มีเงินเหลืออยู่กับ FTX อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาบอก 86 million the firm has spent so far นะครับ 67 million alone นะครับ has gone ก็แบบ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เงินมันค่อยๆหายไปนะครับ ทำไมมันหายไปได้เรื่อยๆ หายไปไหน นะครับ เขาบอกว่าเอาไปใช้ในส่วนของการต่อสู้ในศาลก็แบบ ฮะ มึงเอาเงินลูกค้าไปซื้อ แบบทนายมาสู้เหรอ หรือยังไง นะครับ ก็ เขาบอกว่า the company said it has 2 billion นะครับ 2,000 ล้าน in cash นะครับ and brought in 48 million นะครับ from the sale of asset ก็คือขาย asset ที่เหลืออีก 48 million นะครับ แต่ดูจาก report ที่เหลือเนี่ย ไปไปมาๆนะครับ ก็ มันบอกว่ายังไม่มีการรวมอีก 50 million นะครับ ที่ receive from sale of Ledger X ก็คือยังมีเงินซ่อนอยู่อีกใน Ledger อีกนะครับ อ่ะ ก็ <laughs> เอาเป็นว่า มันไม่โปร่งใสมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วมันก็ยังแสดงความไม่โปร่งใสอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับใครที่ถือ FTT อยู่ก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ต่อมา PayPal นะครับ มีการ <coughs> ขยายในส่วนของ Crypto Transfer นะครับ to more than 60 million Venmo customer Venmo นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับ แต่ว่า ถ้ามันเริ่มมีการใช้งานแล้วเนี่ย นั่นแปลว่าการโอนคริปโตผ่าน PayPal เนี่ย ก็คงจะกระจายไปทั่วโลกในไม่ช้านี้นะครับ ก็ถือเป็นข่าวที่ น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Litecoin นะครับ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ Green Zone นะครับ ก็เขาบอกว่าหลังจากที่ละตัวตลาดเนี่ยมีการกลับตัวขึ้นมานะครับ ก็ จะน่าเข้าไหมไม่รู้นะครับ ก็ต้องดูว่า Bitcoin จะผ่านแนวต้านไปได้ไหม ตอนนี้ ของ Litecoin ก็จะอยู่ประมาณแถวๆ104 105 ตรงนี้นะที่เป็นแนวต้านนะครับ USTC นะครับ Will Proposal Repeg นะครับ Stable Push Luna C to 1 ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู Luna กันว่า จะเป็นไปได้ไหมนะครับ แต่ก็เท่าที่รู้แม่งก็ไม่ได้มีความโปร่งใสใดๆ เหมือนกับไอ้ฝั่ง ของไอ้โดควอนเลยนะครับ โดควอนกับไอ้แซมแบงค์แมนแม่งก็ไม่ต่างกันเลยเหมือนแบบ ไอ้นี่อาจจะโดนหลอก แต่อาจจะเต็มใจโดนหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ อ่ะ ข่าวสุดท้าย ICP Internet Computer นะครับ มีการกลับตัวขึ้นมา 17%นะ ก็ถือว่ากลับมาค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือวิ่งจากประมาณ 5 ดอลลาร์ขึ้นมาประมาณ 6.5 นั่นเองนะครับ มาที่กราฟกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตัว DXY นะครับ ขึ้นทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านนะครับ วิ่งกลับลงมาใหม่นะครับ แต่ว่าก็ยังทำ lower high อยู่ดังนั้น ถ้ารอบนี้นะครับ มันผ่านแนวต้านหรือทำ high ใหม่ได้ มันก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ในภาพรวมเนี่ย จะมองว่าตรงนี้ high มันลดลงมานิดนึงก็ได้นะ low มันก็ทำ low ใหม่ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังยก low ขึ้นมาอยู่นะครับ ก็ต้องลุ้นให้มันหลุด low ลงมา ถ้าหลุด low ลงมาไม่ต่ำกว่า 101.4 นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้เนาะ อ่ะก็ยังถือว่าอ่ะตัว DXY นะครับยังน่ากลัวอยู่นะครับ แล้วก็สัญญาณของ Time Frame Week เนี่ยมันยังเหมือนเป็น doji อยู่ มันยังไม่ได้แบบเลือกทางนะมันก็ยัง sideway แหละนะครับอ่ะดังนั้นก็ รอดูกันไปนะครับ คิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งให้มัน 2 เส้นนี้มันตัดลงไปข้างใต้ศูนย์ให้ได้ก่อน ถ้าหลุดใต้ศูนย์ก็คือมันต้องหลุดลงไปใต้100คิดว่าน่าจะใต้100นะครับ ถึงจะลงไป อ่ะ มาต่อที่ทองกันบ้าง นะครับ ทอง ยัง sideway อยู่นะครับ กรอบของมันก็จะอยู่ในโซนประมาณ 1969 ถึงประมาณ 2012 นะครับ ถ้าเบรกบนเบรกล่างได้เมื่อไหร่ก็จะเลือกทาง ตรงนี้มีเส้นกดนะครับ แนวต้านน่าอยู่แถวๆโซน 2,000 นี่แหละนะครับ ถ้าไม่ผ่าน 2,000 ก็ยังไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็อาจจะลงกลับลงมาที่เดิม 1980 1976 ด้านล่างได้นะครับ Total Market Cap วันนี้ เหมือนกำลังจะมีสัญญาณนะครับที่อยากจะ break out ออกไปนะครับ แต่ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ยังพยายามที่จะ พุ่งชนแนวต้านอยู่นะครับ ก็ เป็นช่วงกำลังล่อเมานะครับ ให้ sideway แล้วก็ให้เอาคอยวิ่งกันบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อย ถ้าหลุดนะใต้เส้นโบลิงเจอร์นะครับ หรือแนวรับตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.16 เนี่ยนะครับ หลุดลงไปอาจจะมีโอกาสไหลลงไปข้างล่างที่ 1.14 ได้เช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าเบรกขึ้นมาได้ก็ลุ้นกลับขึ้นมาทดสอบที่โซน 1.2 และ 1.22 ด้านบนนะครับ USDT วันนี้นะครับ หลุดลงมานะครับ วิ่งแตะแนวต้านไม่ผ่านนะครับ ก็พยายามที่จะ sideway นะครับ แล้วก็ ยังไม่ยอมหลุดแนวรับขาขึ้นเช่นนี้นะครับ ดังนั้นก็ต้องลุ้นให้มันหลุดใต้ 6.97 ลงไปเพื่อให้มันตกลงไปข้างล่างนะครับ อย่าเพิ่งให้มันเปิด time frame แบบ ขาขึ้นมาใหม่ได้อีกรอบแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Bitcoin Dominance บ้างนะครับ Bitcoin Dominance เนี่ยยังขึ้นมาแล้วยังเหมือนอยากจะทำ Bull Flag นะครับ จะเรียกว่า Bullish Pen หรือ Bull Flag ก็ได้อะตรงเนี้ย อาจจะมองว่าตอนนี้มันยังดูคล้ายๆปากกาอยู่นะครับ แต่เดี๋ยว ปากกามันก็น่าจะหักนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ตกลงมา แล้วเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นใหม่ๆ มันก็อาจจะกลายเป็นเด้งกลับขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ทำ bull flag แทนนะครับ ตอนนี้ยังเป็น bull pen อยู่นะครับ ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้นะครับ ก็ต้องลุ้นว่าลงมาที่ 48.5 ถึง 48.46 แล้วจะรับอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้า แนวรับรับไว้อยู่อาจจะมีโอกาสลุ้นที่จะเบรกขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้ารับไม่อยู่นะครับ แล้ว ลงยาวๆนะครับ อันนี้ก็จะน่าจะหมดรอบของ Bitcoin แล้วก็เข้าสู่เอาคอยอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะมาที่ Bitcoin ตรงนี้แนวรับนะครับเส้นขาวนะครับ เมื่อวานนี้ ก็มีกระตุกลงมาเนะแล้วลากกลับขึ้นมาได้ แล้วก็พยายามที่จะไต่กลับขึ้นมาอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ก็ แนวรับนะครับ มองว่าน่าจะอยู่โซน 29,000 นี่แหละแถวๆนี้นะครับ 289 ถึง 29,000 นะครับประมาณแถวๆนี้คือโซนแนวรับของเรานะครับอ่ะเราลากเส้นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็จะดูเหมือนกับว่าตอนนี้มีอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ที่ มันเป็น bull pen นะครับ bullish pennant นะครับ หรือจะเป็นการทำ สามเหลี่ยม เพื่อที่จะเลือกทางแล้วกัน ถ้าเราดูจาก 4 ชั่วโมง 1 2 3 4 ประมาณ 5 แท่งเนาะ ถึงช่วงวันพรุ่งนี้นะครับสัก 11 โมงถึงบ่าย 3 เนี่ย น่าจะเป็นปลายทางว่าต้องเลือกทางขึ้นหรือเลือกทางลงนั่นเองนะครับ ถ้าตรงนี้มันมีการเบรกขึ้นมานะครับ แล้ว retest แล้วไม่หลุดเนี่ย แล้วก็ต้องหนีออกจากแนวต้านให้ได้นะ 29500 ขึ้นไปนะ แนวต้านที่เรามองนี้นะ 29500 เบรก295 ได้น่าจะพุ่งขึ้นมา 30,000 อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไงตอนนี้เรายังมองว่า 30,000 เนี่ย อาจจะยังต้องพุ่งชนอีกสักรอบ 2 รอบนะถึงจะผ่านไปได้นะครับ ก็ ลุ้นแล้วกันนะครับว่า ผ่าน 30,000 31,000 32,000 ขึ้นไปได้เนี่ยก็น่าจะ ไปได้เรื่อยๆแล้วกัน แต่ว่ามันก็ยังต้องใช้เวในกรอบตรงนี้ที่อีกถามว่าจะอีกนานไหมผมมองว่าน่าจะต้องใช้เวลาหน่อยเดือน 2 เดือนอะ เนาะ อ่ะภาพรวม 4 ชั่วโมงนะครับ MACD ตัด cross กลับขึ้นมาข้างบนนะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ยังยืนเหนือศูนย์ได้ยังมีลุ้นที่อยากจะไปต่อ Time Frame Day นะครับ ตรงนี้ยังติดลมบนอยู่นะครับ ยังติดลมบนอยู่ก็ยังถือว่ายังดีนะครับ อาจจะยังมีลุ้นแล้วกัน Time Frame Week ที่เรากำลังจะปิดแท่งนี่เรามาดูก่อน ถ้าแท่งนี้ปิดสวยๆนะครับ ขึ้นมาประมาณนี้ได้เนี่ย อาจจะมีลุ้นที่จะค่อยๆกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 30,000 อีกรอบหนึ่งในสัปดาห์หน้า แล้วสัปดาห์หน้ามีใครมานะครับ มีเฟดมาวันที่ 4 ไง นะครับ ขึ้นดอกไม่ขึ้นดอกนะครับ ขึ้นอีกเดี๋ยวแบงค์ล้มอีกหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่า ไม่เห็นโลงศพไม่น่าจะหลั่งน้ำตานะครับ คิดว่าอเมริกาน่าจะยังคงขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25 ในความ ที่เขาเรียกอะไรเขาคิดว่าเขาน่าจะ control อยู่จาก นิสัยของเขานะครับ จากตาลุงของเรานะครับ ลุงไหนไม่รู้นะครับ ลุงมักจะดื้อเสมอนะครับ ไม่ค่อยฟังใคร ฉันอยู่มานาน ฉันเก๋าเกมที่สุดในโลกนะครับ ฉันเป็นคน control ตลาดทั้งโลกจะมาหืออือกับฉันไม่ได้นะครับ ดังนั้น <laughs> ในลักษณะแบบนี้เราก็ลุ้นแล้วกันเนาะว่า อ่ะให้เบรกสามเหลี่ยมกรอบนี้ออกไปนะครับ อีกมุมหนึ่งที่เรามองเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราเห็นมันโค้งแบบนี้คิดว่ามันก็กำลังทำ parabolic อยู่นะ หลายๆคนอาจจะแบบ เอ้ย นี่มัน parabolic ใช่ไหม อ่ะเราก็ตีมานี่ โอ้โห โค้งอย่างสวยเลย <coughs> เห็นปะ มันก็ดูเป็น parabolic อยู่นะครับ ที่แตะตรงนี้ แตะตรงนี้แล้วก็พยายามดันราคากลับขึ้นไปข้างบนนะครับ ดังนั้นตอนนี้ เราก็ต้องดูว่าตลาดเนี่ยมีแนวโน้มหรือมีความเป็นไปได้แค่ไหนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่มันจะโค้งเป็น rounding bottom อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆดันกลับขึ้นไปข้างบนเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองภาพรวมว่ามันทำ parabolic แบบเนี้ย โอกาสที่มันจะวิ่งขึ้นมาจนถึงโซนเนี้ยก็คิดว่าน่าจะใช้เวลานะครับ ช่วงประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของพฤษภา น่าจะดันตัวโค้งกลับขึ้นไป ทีนี้เรามาเช็คเป้าคร่าวๆว่าถ้าเกิดว่ามันทำ parabolic จริง นะครับ มันจะต้องขึ้นมาเบรกแนวต้านนะครับ บริเวณ 32 ตรงนี้ให้ได้ แล้วเรามาดูเป้านะครับว่าถ้า BTC สามารถทำสำเร็จเป้า target ของ โค้งตัวนี้มันจะวิ่งกลับไปที่เท่าไหร่ คือ 48,000 นะครับ อันนี้ target ที่ทำสำเร็จถ้าเบรก 32 ได้นะ มันคือเป็น rounding bottom นะครับ แล้วมีโอกาสปั๊มขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ ก็คือ high เดิมบริเวณนี้พอดีเลยเห็นไหม48,000 นะครับ แต่ อย่าเพิ่งไปดีใจว่าเฮ้ยมันจะกลับไปตรงนั้นได้ อย่างที่ผมเคยบอก โซนนี้มันไม่ใช่โซนที่มันจะผ่านไปได้ง่าย ๆ มันเหมือนมันมีแบบชั้นหินหลายชั้นน่ะ มันจะต้องผ่านเนี่ยแนวต้านโซนนี้ นะครับ 32 ถึง 36 36 ถึง 40 40 ถึง 42 44 40 ถึง 44 แล้ว 44 ถึง 48 น่าจะเป็น จุดสุดท้ายที่คิดว่าในปีนี้ไม่รู้จะถึงไหมนะครับ ก็ลุ้นแล้วกันว่าถ้ามันถึงก็ดี แต่ถ้าถึงปุ๊บทุบลงแน่นอน หรือจะเป็น 44 ตรงนี้หรือ 42 ตรงนี้นะครับ เราดูเนี่ย แนวต้านแต่ละจุดนะครับ มีโอกาสทุบลงได้เสมอนะ ดังนั้น ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาเสร็จไม่ผ่าน 32 ลงมาทำไหล่ขวาอีกสักรอบนึง ซึ่งการทำไหล่ขวาตรงนี้เราก็ดูแนวรับขาขึ้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลงมาทำแนวรับปุ๊บนะครับ ไม่ผ่าน 32 ลงมาทำแนวรับอีกทีนึง อาจจะลงมาแถวๆ23 25 ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่า25 แม่งน่าจะเอาอยู่ ไม่รู้งวดนี้มาหรือเปล่า <laughs> ถ้ามาใครถูกก็ <laughs> ยินดีด้วยละกันนะครับอ่ะทีนี้ เรามาดูต่อในฝั่งของ Ethereum บ้างนะครับ ภาพรวม Ethereum เหมือนไหม มันก็เหมือนจะเป็น reverse นะครับ ตัวครับ ตัวนี้อยู่นะครับ ที่เป็นแบบ VU เนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ Adam Eve แต่ว่าตรงนี้มันเลยขึ้นไปหน่อยแล้วมันหลุดลงมาไม่ยอมลงมาที่แนวรับที่ 2,000 มันหลุดลงไปนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ Ethereum ก็ลุ้นว่า หลังจากที่เบรกออกจากสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วลงมาตรงนี้กลับขึ้นไป ถ้าไม่ผ่านแล้วยืนไม่ไหวนะครับ Ethereum อาจจะไหลตกลงมาได้ถึงโซน 1,600 ให้เราเก็บ แต่ ก็ไม่คิดว่าจะลงง่ายๆตอนนี้นะ แต่ข่าวอัปเกรดก็ผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ มีแต่คนถอนอย่างเดียวนะครับอ่ะ Ethereum นะครับ ถ้ายังเบรกแนวต้านเส้นขวางตรงนี้ไม่ได้ก็ยังไม่ได้กลับขึ้นไปนะครับ แต่ถ้ากลับขึ้นมาก็ต้องมาทดสอบ 2,000 นะครับ ผ่าน 2,000 ได้ก็ต้องไปเจอ 2,001 กว่าๆที่เดิมนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับ Ethereum นะ ตอนนี้ในภาพรวมตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ เราก็ตีสามเหลี่ยมคร่าวๆมาประมาณโซนนี้แล้วกันนะครับ แนวรับสำคัญอยู่ที่ 1880 นะครับ หลุด 1880 เจอกันข้างล่าง 1847 และ 1,800 นะครับที่เดิม อ่ะ มาต่อที่ Binance บ้างนะครับ Binance หลุดแนวรับขาขึ้นเมื่อวาน retest retest ไม่ผ่านนะครับ โดน reject กลับลงมา คิดว่าน่าจะมีโอกาสย่อมากกว่าขึ้นนะ มองจากภาพรวมๆแล้วเหมือนอยากลงมาแถวๆ3 ยี่กับ 315 อีกสักรอบนะครับ อ่ะ มาต่อที่ด้าบ้างนะครับ ด้าเริ่มวิ่งตรงแล้วนะครับ เริ่มวิ่งตรง ตรงนี้เบรกแนวต้านออกมาไม่พุ่ง <laughs> เรียกง่ายๆว่า เนี่ย เบรกเสร็จคนอื่นเขาพุ่งขึ้นกัน ด้าบอกกูไม่พุ่งจ้านะครับ ด้าบอกฉันอาจจะขึ้นหลอก แล้วฉันก็สับขาวิ่งลงต่อก็ได้ <laughs> อ่ะ ต่อมานะครับ แนวรับ มองไว้แถวๆ3,000 4,000 แล้วกันอ่ะ 0.4 ที่เดิม 1 จุดนะครับ แล้วก็โลเดิมประมาณ 3967 อีก 1 รอบนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ลงไปก็น่าจะไหลลงไปที่เดิมนะครับ ต่อมาที่ KDA นะครับ KDA KDA Kadena เอาสักชื่อหนึ่งอ่ะ ตอนนี้นะครับ ถ้าเรามองจากภาพใหญ่ๆก่อนนะครับ มันวิ่ง sideway ตรงนี้ลง retest ตรงนี้ลง retest 2รอบแล้วที่ 0.9 นะครับ แล้วยังรับไว้อยู่นะครับ ดังนั้นเราดูแล้วว่าอ่ะแนวรับสำคัญมันน่าจะอยู่ตรงกรอบตรงนี้แหละ ประมาณ 0.89 เนี่ยนะครับ รับไว้ก่อน 1 เส้น นะครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ ส่วนแนวต้านเนี่ย ตอนนี้ถ้าเราดู Bollinger คร่าวๆจะอยู่ที่ประมาณ 950 0.95 เนี่ย ตีตรงนี้ลงมานะครับ ก็คือ 950 เบรกได้ขึ้นมาเจอ 950 950 เสร็จมาเจอ high เดิมที่ประมาณ 0.97 นะครับ ทีนี้เรามาดูกับแนวต้านตรงนี้ก่อน เบรกขึ้นมายังมีอีกหนึ่งต้านอยู่ด้านบนเนาะที่ประมาณ เดียวกันเนาะ 0.95 อ่ะเบรกตรงนี้ได้ลุ้นกลับตัวขึ้นแล้วกัน 0.95 นะครับ ดูจากภาพรวมตอนนี้ Time Frame Day นะครับ RSI ยังไม่ต่ำนะครับ MACD ยังไม่สวนขึ้นมานะครับ ดังนั้นยังมีโอกาสที่จะ หลุดได้นะ ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะ ถ้ามันไม่เบรกเราไม่เล่นแล้วกัน เพราะว่าถ้ามันไม่เบรกเดี๋ยวมันจะชนแล้วมันจะวิ่งลงข้างล่างแล้วมา retest low เดิม ถ้าหลุด low เดิมก็ไหลอะครับ ไหลยาวเลยเนาะอ่ะมาต่อที่ Luna A กับ Luna C กันบ้างนะครับ Luna A อ่ะ ภาพรวมใหญ่ของ downtrend ของเรา เนี่ยมันเหมือนมัน fake out กลับลงมาตก ตอนนี้กำลัง test ใหม่นะครับ ถ้าเบรกเอาไปได้ไปเจอกันที่ 1.5 อีกหนึ่งครั้งนะครับ ทะลุ 1.5 ได้ รอบนี้น่าจะมีโอกาสพุ่งกลับตัวขึ้นไป อ่ะนะครับ ดังนั้นตอนนี้อ่ะสำหรับ Luna A นะครับ มองว่ากำลังพุ่งชนแนวต้านของ Bollinger อยู่นะครับ Bollinger ตอนนี้แนวต้านก็จะอยู่ประมาณ 1.33 โดยประมาณนะครับ เบรก 1.33 ได้ลุ้นพุ่งขึ้นไปที่ 1.5 อีกหนึ่งครั้ง อ่ะประมาณนี้นะ week นะครับ week มองเหมือนเป็นแท่งที่กลับตัวอยู่แต่ว่า ไม่มี volume นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้คือไม่มี volume เรามองภาพใหญ่ก่อน มันมีdowntrend อยู่เห็นไหม เนี่ย ดังนั้นต้องเบรก 1.5 ออกไปนะครับ ขึ้นมาชน 1.5 แล้วถ้าไม่เบรกก็ลงใหม่ แต่ถ้าเบรก 1.5 ได้พุ่งขึ้นมา Bollinger 1.57 เบรก 1.57 ขึ้นมาแนวต้านถัดไปก็ 1.65 ถ้าพ้น 1.65 ก็จะฉลุยนะครับ วิ่งกลับตัวขึ้นไปนะครับ แถวๆประมาณสัก 2.2 กว่าๆนะครับ มาที่ Luna C บ้างนะครับ Luna C อ่ะมาดูภาพใหญ่เหมือนกันไหม เป็น downtrend เหมือนกันอ่ะเรามองจาก week เนี่ย นะครับที่เราเคยขีดเส้นเอาไว้มันก็ยังไม่หลุดมันยังไม่ผ่านขึ้นไปแค่ทีนะครับ คือก็ต้องบอกว่า ไอเหรียญพวกนี้แม่งคือเหรียญแบบเหรียญลุ้นรวยอ่ะใช้คำนี้นะเหรียญลุ้นรวยนะครับ ถ้าโชคดีแม่งกลับมาอยู่ดีๆ แม่งก็บินรวย แต่ถ้ามันไม่กลับมา ซวยนะครับ พูดได้คำเดียว เออ ดังนั้นไอเหรียญพวกนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำแล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดราคาตรงนี้เราเห็นแล้ว เอ้ยมันมี divergence ว่ะ เราดูใน time frame day ตรงนี้เห็นไหม เกิด divergence ดังนั้นอาจจะมีลุ้นค่อยๆไต่ขึ้นไป แต่ว่าแนวต้านแรกตอนนี้ที่เห็นเนี่ย ถ้าดูจากเส้นกดตรงนี้สมมุติว่าวันนี้มาถึงปุ๊บเบรกขึ้นมาที่ 118 เนาะ เบรก 118 ได้ก็ค่อยลุ้นขึ้นมาข้างบนว่าจะมา 12 13 นะครับ ถึง 13,500 เบรก 13,500 ได้น่าจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น ตามนี้นะ ICP Internet Com นะครับเรามาดูอดีตมันก่อน พูดให้ช้ำใจเหมือนเดิม อดีต นี่ ดูไส้มัน โอ้โห บัตรซบ 497 นะครับ ต้องบอกว่า เป็นเหรียญที่ ร่วงเกินคำบรรยาย แต่ปัจจุบันเนี้ย ถ้าเราดูจากแนวต้านอะไรต่างๆ มันหนีออกมาแล้วนะ <coughs> ตั้งแต่มันหนีออกมาเนี่ย แล้วดูราคาที่มันลงไปดิ โอ้โห เหลือ3ดอลน่ะ จาก 400 500 อ่ะ ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณหนาวไหม โคตรหนาวอ่ะ บอกเลยว่าหนาวมากอ่ะ แนวต้านปัจจุบันตอนนี้น่าจะอยู่แถวๆโซนประมาณ 8 เหรียญนะครับ ตรงนี้เนาะ ทะลุ 8 ได้บินต่อยาวๆไปนะครับ ตอนนี้เหมือนแบบเริ่มมีสัญญาณ อยู่ในกรอบตรงนี้นะ Cup and Handle นะครับ แต่ทำไม่สำเร็จลงมาใหม่ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะมองว่ามันมีแนวต้านถัดไปอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ตรงนี้นะครับปึ๊บ เบรกตรงนี้ขึ้นมาได้ก็มาเจอด้านบนตรงนี้ที่ 9.5 เบรก 9.5.6 แถวๆนี้ได้ก็ไปต่อละกัน นะครับ สำหรับตัว week มาดูมันเปิดแท่งกับตัวสวยนะ แต่ volume แม่งไม่มีเลยว่ะ คนแม่งคงไม่กาวกันนะเดี๋ยวถ้าเบรกออกจากยืนจากแนวต้านแบบ โซน 8.3 หรือว่า 9.6 ได้เนี่ยน่าจะกาวกันนะครับ มาต่อกันที่ XRP บ้างนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะ เวลาที่มันลงสุด week อ่ะ ซื้อ เก็บไว้ ลืมไป นะครับ อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ค่อยมาดู ยังไงมันก็ขึ้น ส่วนมากนะ ยกเว้นว่าเหรียญนั้นนะมันโดนข่าว rug pull ก็คือจบ ดังนั้นเวลาเห็นลงต่ำเช็คก่อนนะ เช็คข่าวก่อน เฮ้ย เหรียญแม่งมีข่าวอะไรวะ rug pull ป่ะ ถ้ามันไม่ใช่ rug pull แล้วมันลงตามแบบ ลงตามรอบของมันน่ะ ก็ซื้อเก็บไว้นะครับ แต่ถ้า มันมีข่าวแล้วเราไปซื้อนะครับ บอกเลยคำเดียว <laughs> ไปแล้วไปรับนะครับ ไม่กลับมานะ ก็อย่าไปเสี่ยงวัดใจวัดดวงอะไรกับอะไรที่มันไม่แน่นอนนะครับ เราอยู่บนความแน่นอนน่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับ XRP โอเค กราฟมันไม่สวยเท่าไหร่มาดูบิต ของ Binance เนี่ย โอ้โห นี่ตัดแล้วตัดอีกลงแล้วลงอีก ตรงนี้กำลังทำเหมือนเดิมเลย Bear Flag เห็นไหม ถ้าหลุดแนวรับเดิมก็ไหลนะครับ แต่รอบนี้คิดว่าไม่น่าหลุด เพราะว่าอะไร เพราะว่า4ชั่วโมงนี้แม่ง โอ้โห ลงเหวไปแล้ว แล้วหลังจากลงเหวตรงนี้เกิด Divergence เห็นปะ ดังนั้นจุดนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวของ XRP แล้วก็ได้ เรา ไม่เชื่อนะครับ เราต้องพิสูจน์นะครับ ไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์ว่า เอ้ย มันใช่ไหม นี่ไง เห็นปะอ่ะ แตะ เอาให้มันแตะก่อน แตะบนแตะล่างเนาะ ตรงนี้ยกขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะ ตามนี้ เห็นแล้วว่ามันเป็น trend downtrend ขาลงนะครับ วิ่งกลับตัวยืนเบรกเหนือสีฟ้าได้ ถ้างั้นแบบนี้ก็ลุ้นที่จะขึ้นมาทดสอบเส้นเหลืองด้านบนเนาะ ดังนั้น target คร่าวๆใกล้ๆตอนนี้นะครับ ถ้าเบรกแนวต้านสักประมาณ 0.486 ได้ ขึ้นมาที่ 5,000 ดอล พอ 5,000 เสร็จก็ไปเจอเส้นเหลืองข้างบนที่ 5,001 นะครับ เบรก 5,001 ได้กลับตัวขึ้น เบรกไม่ได้วิ่งลงต่อ 4,000 รออยู่นะครับ FTT นะครับ วันนี้มีแต่เหรียญที่คุณ <laughs> ไม่ควรเล่น วันนี้นะครับ วันของเหรียญมีม เหรียญกาว เหรียญอะไรต่างๆ เหรียญลุ้นหวย ใช้คำนี้ เหรียญลุ้นหวยนะครับ ลุ้นเสี่ยงโชคนะครับ ใครโชคดีเข้าถูกจังหวะแม่งบินก็โชคดีไป ใครโชคร้ายเข้าไปปุ๊บลงแล้วลงอีก ลงแล้วลงอีกนะครับ คือก็ดวงล้วนๆนะ คนที่แบบเลิกเล่นทันหนีทันตอนขาลง ก็ลงมาซื้อข้างล่าง ตอนนี้ก็น่าจะมีกำไร แต่คนที่ไม่ออกนะครับ ไปเชื่อใครบางคนนะครับ บอกไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับ ก็เจ็บกันมาเยอะแล้วนะครับคำนี้นะ นะครับ ไม่ขายไม่ขาดทุนไม่มีนะครับ stop loss ดีๆ มีโอกาสเข้าใหม่นะครับจำคำนี้เอาไว้ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ FTT ถ้าดูจาก pattern เนี่ย ขาลงเนี่ย มันยังเป็นแบบ falling wedge อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นไม่เบรก 1.6 เราไม่เล่นนะครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วแนวต้านอยู่โซน 1.6 นะครับ ถามว่าตรงนี้ถูกไหม ไม่รู้นะ อาจจะยังถูกได้อีกนะ อ่าน time frame day ยังลง ยังมีที่ให้ลงนะ แท่งนี้ reject แท่งนี้แดงนะครับ ยังลงได้อีก ดังนั้น คิดว่าแนวรับมันน่าจะอยู่แถวๆ 1.1 1.4 ตรงนี้นะครับ 1.4 ถ้ามันจะยังเป็น continue อยากขึ้นต่อนะ อ่ะ เราดูตรงนี้เนี่ย แนวรับเห็นปะ 1.4 ดังนั้นมันจะกดลงมาจนถึง 1.4 แล้วอาจจะค่อยกลับตัวขึ้นไปนะ ประมาณนี้แล้วกันนะ อ่ะ แต่เราดู Bollinger ดิ 1.4 ก็ไม่พอ อาจจะลงมาที่ 1.2 ข้างล่าง หรือ low เดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่า 1.4 มันเป็นรอยตัดอ่ะ มันน่าจะมีโอกาสที่จะมีโอกาสเด้งขึ้นสักระยะหนึ่งสักแวบหนึ่งอ่ะ แล้วถ้าเบรกไม่ผ่านก็ลงต่อแล้วกัน อ่ะ Audio นะครับ หรือไอเหรียญลำโพง <laughs> ตั้งชื่อออกมาได้ยังไง เหรียญลำโพงแล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่า Audio เพิ่งเบรกแนวต้านออกมา แต่มีแนวต้านเส้นเหลืองที่ผมเคยขีดเอาไว้เมื่อชาติที่แล้วไม่รู้นี่มาจากไหน อ่ะ แนวต้านแนวรับเส้นนี้นะครับ ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ เราลบทิ้งให้มันจะได้ไม่เป็นแนวต้าน โอ้ยมันใช่เหรอ มันได้เหรอ ลบทิ้งแล้วไม่มีแนวต้านเนี่ยมันไม่ใช่นะ โอเคนะครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเราไปดูจากแนวรับขาขึ้นตั้งแต่สุไหงโกลกประมาณธันวาปีที่แล้วนะครับ รับที่ 2 มาอยู่ประมาณ 0.2 นะครับ รับต่อมาตอนนี้อยู่ประมาณแถวๆประมาณ 0.26 เนาะ ดังนั้นถ้ามันยังลงมาเนี่ยมันยังลงไม่สุดตรงนี้เราอาจจะทำ bear flag นะครับ bear flag แล้วหลุดลงต่อได้ เราก็เอาเป้าคร่าวๆก่อน เป้าน้องหมี อ่ะถ้าน้องหมีบอกว่าจะเบรกลงจาก 0.32 ตรงนี้นะครับ หลุดแนวรับ low เดิมก็มีโอกาสไหลมาได้ที่โซน 2,300 แล้วกันนะครับ แต่ไม่ทำ new low เนาะ new low มันอยู่ที่ประมาณ 0.25 205 ตรงนี้ลงมาแค่ 0.23 แต่ยังมีแนวรับขาขึ้นรออยู่ที่ประมาณ 0.267 ตรงนี้นะครับ ถ้ารับอยู่อาจจะมีโอกาสกลับตัวขึ้น แต่ถ้ารับไม่อยู่นะครับ ก็วิ่งลงข้างล่างต่อ อ่ะมาต่อที่ Bitcoin Cash Crash ตอนนี้พี่แบงค์มาเลย Crash อย่างแรงนะครับ อุตส่าห์ขึ้นไป ตั้ง 150 นะครับ ลงมา 45 เหรียญ หรือ 50ว่าเดี๋ยวกันนะ อันนี้ 154อ่ะ อันนี้ 105 โอเค ลงมา 50 ดอลนะครับ อย่างโหดขึ้นเนี่ย อย่างช้าลงอย่างไวเนาะอ่ะ ตอนนี้นะครับ เบรกสามเหลี่ยม fake out ตกลงมาที่แนวรับเส้นนี้ ก็ยังรับไม่อยู่ ลงมาเส้นนี้กระตุกกลับขึ้นไปก็ยังยืนขากระเพกอยู่เล็กน้อยนะครับ ดังนั้น ตอนนี้แม่งก็คือมีสัญญาณกลับตัวนะ เราดูตรงนี้ตั้งแต่ตรงนี้มันโค้งเป็น parabolic ขึ้นมาเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้มองว่าอาจจะมีลุ้นนะ ขึ้นมาทดสอบ high เดิมประมาณแถวๆ123 124 ตรงนี้เนาะ เออ ถ้าเบรกตรงนี้ได้น่าจะมีลุ้นกลับตัวขึ้นนะครับ ตรงนี้มีลักษณะคล้าย diamond อยู่นะครับ แล้วตัว diamond ตรงนี้เพิ่งจะมีการ break out ออกมาเล็กๆนะครับ ดังนั้นตรงนี้อ่ะผมให้ดูว่าทำไมถึงมองว่าเป็น diamond นะเนี่ยโดละเอมาเออนะครับ ตรงนี้อ่ะทีนี้ถ้าเราได้ target diamond เนี่ยคร่าวๆมันเบรกขึ้น แต่ว่าเรารอมัน retest นิดนึงนะ ถ้า target มันมาจากการเบรกตรงนี้ออกไปนะครับ มีโอกาสวิ่งกลับไปที่ 132 แล้ว 132 คือใคร 132 ก็คือชั้นนี้เองนะครับ อาจจะมีมาชนแนวต้านหรือกลับมา retest ละกันนะครับ ก็วิ่งกลับมาแถวๆนี้อ่ะ BCH ลุ้นกลับตัวขึ้น แล้ว Litecoin จะไม่ทำเหรอ ในเมื่อคนลากเจ้ามันเป็นคนเดียวกัน ก็ไม่รู้นะ ตรงนี้อ่ะเราเห็นแล้ว มี pattern diamond อยู่นิดนึงนะครับ แต่มันไม่สวยว่ะ ตัวนี้มันดูเป็น broadening มากกว่า diamond แฮะ เออ ดังนั้นไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ diamond มันเป็น broadening wedge นะครับ อ่ะ ถ้าเบรกแตะล่างแตะบนแตะล่างแล้วก็ต้องลุ้นว่าจะวิ่งขึ้นไปแตะบนไหวไหมนะครับ แนวต้านด้านบนอยู่ที่100เหรียญเหมือนเดิม ส่วนแนวรับด้านล่างถ้าเกิดว่าขึ้นไม่ไหวลงมาตรงนี้ ก็มาลุ้น low เดิมแล้วกันแถวๆประมาณ 83.7 นะครับ ว่ารับอยู่ไหมนะครับ ถ้ารับไม่อยู่ก็bye bye นะครับ โอเควันนี้ก็ ยังขอดูตรงนี้ก่อน ยังมีแนวต้านตรงนี้อีก 1 จุด ซึ่งกำลังลุ้นเบรกอยู่อีก 1 แท่งเทียนเท่านั้นเองนะครับ 4 ชั่วโมง ก็ลุ้นแล้วกันเบรก 90 ตรงนี้ขึ้นได้ไป 92 เบรก 92 ขึ้นต่อนะครับ มาที่100นึง อ่ะ ตามนี้แล้วกัน วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามา ถ้าเกิดมีคำถามใดๆ อยากให้ช่วยวิเคราะห์เหรียญไหนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ มี profit มีกำไรนอนหลับฝันดีนะครับ เปิดอีกทีตี 3ขอให้บินขึ้นไปนะครับ bye bye ครับ